อ่ามีใน Twitter อันหนึ่งซึ่งเอาจริงทัชใจผมมากครับผม เขาบอกว่าพี่มาร์คเนี่ย เป็นส่วนร่วมในวันสำคัญของแบมแบมตลอดเลยนะครับ ซึ่ง เอ่อ ซึ่งพอผมมานั่งคิดดูจริงๆ มันเป็นเรื่องจริงครับผม ไม่ไม่ได้พูดว่าแบบว่าแบบจะแบบมโนกันนะแต่คือผมอยากพูดความจริงนะครับผมโอเค อ่า ผมถึงเกาหลีนะครับผม พี่มาร์คก็อยู่ตรงนั้นครับ วันแรกที่เราเดบิวต์ในนาม ก็อตเซเว่น ก็อยู่กับพี่มาร์คครับผม และ จำได้ไหมครับ fan meeting ครั้งแรกของผม Black Feather พี่มาร์คก็มาเชียร์ครับ และวันนี้นะผมโซโล่คอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกของผม stadium ครั้งแรกของผม พี่มาร์คก็อยู่ตรงนี้ครับผม I said every important day in my life.